สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่แจนสมาร์ท Channel ครับ แล้ววันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่เราจะวาดรูปในคอนเซปต์สัตว์เทพกัน และสัตว์เทพที่เราจะมาวาดในวันนี้ก็คือพญาครุฑครับผม ความจริงครุฑนี้พี่ก็เคยวาดไว้แล้วนะครับ เมื่อนานมาแล้ว แต่อันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ที่ดีกว่าเดิม แน่นอน <laughs> อ่ะ มาวาดกันเลยดีกว่าครับผม ลุย เริ่มจากสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งครับผม ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ อ่ะ คราวนี้เรามาแบ่งสัดส่วนของครุฑตัวนี้กัน แบ่งครึ่งเป็นเส้นแนวนอน ปึ๊บ คราวนี้แบ่งครึ่งล่างอีกครึ่งหนึ่งครับผม แบ่งเส้นแนวตั้ง ฟืด อ่ะ ประมาณนี้ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับว่าเป็นเส้นล่าง อ่ะ ต่อไป ปรับมุมนะครับ ทั้งสองข้างให้โค้ง ฟืบ แล้วก็ลากลงมา แล้วก็โค้งเข้ามา ประมาณนี้ อ่า อย่าเพิ่งรีบงงกันนะครับผม ใจเย็น ใจเย็น อ่า อันนี้จะเป็นขาสองข้างของเขานะครับผม ใส่ตา น่ารักน่ารักเข้าไป ใส่ปากนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เอียงๆเนาะ อึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ ใส่หนวดของเขาเข้าไปนิดนึง ใส่คิ้วโค้งๆ สองข้าง อ่ะ ได้คิ้วได้หนวดแล้ว คราวนี้ใส่แว่นด้านบนครับผม อารมณ์เหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ แปะเข้าไปเลย เป็นแว่นเหมือนนักบินนะครับผม เป็นนักบินสมัยโบราณนะครับ ฟึบ ฟึบ พอครุฑเขาก็ต้องเป็นนักบินสิเนาะ อ่ะ คราวนี้ใส่เส้นแนวนอนเข้าไป ใส่สามเหลี่ยม ฟึบ ฟึบ อ่า และอันนี้ก็จะเป็นผ้าพันคอของเขา ใส่ชายของผ้าพันคอสักนิดนึงนะครับ อารมณ์เหมือนวาดใบไม้เนาะ ให้มันพลิ้วๆ อ่ะ ใส่เส้นแนวนอนอีกเส้นหนึ่ง อ่า อันนี้จะเป็นชายเสื้อเขานะครับผม แล้วก็ใส่เข็มขัดให้เขาด้วย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ได้เข็มขัดแล้ว อ่ะ มาต่อกันที่หัวครับผม ใส่โค้งๆไปเลย อันนี้จะเป็นหมวกของเขาเนาะ แล้วก็จะมีสายรัดคางออกมาด้านข้างนิดนึง อืม เยี่ยงนี้ครับผม แล้วก็ใส่แขนเข้าไปนะครับ สองข้าง ใส่ปีกนะครับ เราวาดเป็นเส้นแนวนอนเนาะ แล้วก็ลากเส้นโค้งเข้ามาหาลำตัว แล้วก็ใส่เส้นโค้ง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 ซ้อนเข้าไป อันนี้จะเป็นขนของเขาเนาะ อ่ะ ได้แล้วเห็นไหม คราวนี้ขอแก้ขานิดนึงนะครับ รู้สึกมันแปลกๆ นะ อึ๊บ ให้มันหยักนิดเดียวพอ ประมาณนี้จะได้เป็นขาอ้วนๆ แล้วก็ใส่สามเหลี่ยมไปตรงกลางนะครับ มันจะเหมือนเขาใส่โจงกระเบนนะครับผม แล้วก็ลากเส้นลงมา ใส่นิ้วเท้าของเขาเป็นนิ้ว นิ้วนกง่ายๆครับ เป็นขีดๆเนาะ บ้า เสร็จแล้วเห็นไหม <laughs> ใส่คนลำแหลมเขานิดนึง ใส่หางนิดนึง อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ขอเพิ่มรายละเอียดนิดๆหน่อยๆ นิดๆหน่อยๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาตัดเส้นปากกากันดีกว่า สำหรับน้องๆนะครับที่วาดในกระดาษก็ใช้ปากกาตัดเส้นไปเลย และสำหรับน้องๆนะครับที่วาดใน iPad หรือไม่ก็แท็บเล็ต เราก็ปรับ layer ที่เราวาดเนี่ยให้ opacity มันจางลงจางลงประมาณนึง อ่ะ แล้วก็สร้าง layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งทับ layer ที่เราวาดนะครับผม แล้วเราก็ตัดเส้นบน layer นั้นเลย อ่ะ อย่ารอช้า ตัดเส้นกันเลยครับผมมาตัดเส้นปากกาเสร็จแล้วเราก็มาลงสีกันเลยครับผม ตัวของน้องครุฑของเรานะครับ พี่จะใช้เป็นสีแดงเนาะ แต่ก็ไม่ได้เป็นสีแดงแป๊ดอะไรมากมาย เป็นสีแดงออกประมาณนี้ ส่วนชุดนะครับ พี่ใช้เป็นสีออกน้ำตาล อารมณ์เหมือนสีกากีอะครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่ทั้งตัวเสื้อนะครับ แล้วก็ชายเสื้อด้วย อ่ะ เยี่ยงนี้ครับผม หมวกข้างบนด้วยนะครับผม แล้วก็สายรัดคางด้วย มา คราวนี้ต่อกันที่กางเกง พี่จะใช้สีออกน้ำตาลน้ำตาลเนาะ ดูเป็นข้าราชการ ดูเป็นเหมือนบุรุษไปรษณีย์สมัยก่อนดิ อ่ะ สายของแว่น เข็มขัด ใส่เข้าไปเลยครับผม เป็นสีน้ำตาล อ่ะ หางเขาด้วยนะครับผม เกือบลืม คราวนี้มาที่แว่นครับ พี่ใช้เป็นสีฟ้านะครับ ตัดเฉพาะส่วนที่เป็นเงาเนาะ ไม่ได้ลงปื้ดทั้งหมดนะครับผม เยี่ยงนี้ อ่า ใส่เข้าไปเลย มา พอถึงตัวแว่นนะครับ อ้อ เกือบลืมปากเนี่ย ปากเป็นสีเหลือง บ้า เริ่มน่ารักซะละ อ่า ตัวแว่นนะครับ แว่นกันลมของเขา พี่ใช้เป็นสีเทาอ่อนๆ อ่า อารมณ์เหมือนเป็นโลหะ เป็นเงินอะไรประมาณนี้ครับผม ต่อกันที่ผ้าพันคอนะครับ พี่ใช้เป็นสีขาวเนาะ ปีกสองข้างอย่าลืม เอาไปสีแดงสีเดียวกับตัวเขาครับผม มา หัวเข็มขัดนะครับผม อย่าลืมเป็นสีเทาอ่อนๆ ส่วนของผ้าพันคอนะครับ ผ้าพันคอของเราเป็นสีขาวเนาะ พี่ก็จะตบเงาเป็นสีฟ้า บางคนก็จะลงเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ แต่บางคนก็จะลงเป็นสีฟ้าเนาะ พี่ก็รู้สึกว่าสีฟ้ามันลงแล้วดูสะอาดตาดี อ่ะ อะไรประมาณนี้ มา ใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้ว และสุดท้ายนะครับ อย่าลืม แก้มแดงๆ น่ารักน่ารักของเรา แต่รู้สึกว่าแดงไม่พอ ขอแดงอีกหน่อยนึง อ่า ประมาณนี้เลย น่ารักใช่ปะล่ะ น้องครุฑของเรา <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม แล้วมารอดูว่าคลิปหน้าพี่จะวาดสัตว์เทพตัวไหน สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ